ตรวจดวงชะตาวันที่ 8-14 กุมภาพันธ์ เรื่องเด่นของท่านคืออะไรไปรับฟังกันค่ะ ระวังความขัดแย้งและคู่แข่ง ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ดาวพระอังคารโคจรเข้าสู่ภพอริเป็นมหาอุดได้องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ ดาวพระอังคารเนี่ยโคจรเข้มแข็งมากๆนะคะ แล้วอังคารกับตัวคุณเนี่ยดันโคจรมาเจอกันนะคะ ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ซึ่ง 2 ดวงนี้เป็นดาวคู่ศัตรูกัน ในช่วงสัปดาห์ที่ 2 จึงต้องระวังเรื่องของ ความขัดแย้ง ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของผลประโยชน์ กับ คนในครอบครัวหรือผู้ใหญ่ภายในบ้าน ถ้าเกิดเป็นนอกบ้านก็จะเป็นเจ้านายนะคะ มันจะมีอะไรที่วิสัยทัศน์ไม่ตรงกันน่ะ ไม่เห็นชอบนะคะ หรือ อาจจะขัดแย้งเรื่องเงินน่ะ เรื่องของการลงทุนอะไรบางอย่าง เพราะว่า ตอนนี้มันเหมือนมันเป็นโอกาสที่ดีของคุณในเรื่องของการงาน แต่ บางทีถ้าเกิดคุณร่วมทุนนะคะ หรือ ขอแรงสนับสนุนเนาะจากคนที่บ้านน่ะ แบบผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรเงี้ย บางทีเขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเราหรอกว่าเรากำลังทำอะไร แต่เราอะรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ แล้วก็ มันจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีการกู้เงินหรือใช้เงินเยอะนะ คนที่เขาไม่เข้าใจเรา เขาก็จะไม่เข้าใจเราอยู่ดีนั่นแหละ แล้วก็มองว่าคนกลุ่มนี้นะคะ ก็จะมามีอิทธิพลกันกับตัวคุณมากๆ เลยแบบขัดแย้งกันแบบเยอะอะนะคะ เพราะตัวเขาคือดาวอังคารเนี่ยโคจรได้มหาอุดในขณะที่ตัวเราไม่มีตำแหน่ง นะคะ ก็เลยต้องระวังเรื่องของ ปากเสียงแล้วกันนะ ปากเสียงความขัดแย้งที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยความไม่เข้าใจกัน นะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้องรอดาวอาทิตย์ก็คือตัวคุณเนี่ยโคจรย้ายนะออกจากดาวอังคารก่อนนะ ซึ่งก็ไม่นาน แต่ว่าเอาเป็นว่าสัปดาห์ที่2เนี่ยคุณ ระวังเรื่องของความขัดแย้ง รวมถึง คู่แข่งนะอาจจะเกิดขึ้นได้ เลข5เลข6ที่อยู่ในมุมตรีโกณนะคะ ดาวพฤหัสเขาเป็นครูของ เทวดา ส่วนดาวศุกร์อะค่ะจะเป็นครูโจร ซึ่ง2ดวงนี้เป็นดาวที่ ยืนกันคนละมุมนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณจะไปเจอนะคะ ใครก็ตามอะที่อาจจะมาแข่งนะคะกันกับคุณ คนแข่งกับคุณเนี่ยก็อาจจะเป็นคนใกล้ชิดก็ได้นะ ใครจะรู้นะคะ หรืออาจจะขัดแย้งกันเองนะคะ อ่ะในช่วงสัปดาห์ที่2นะ มีเรื่องที่จะต้องท้าทายเหมือนกันนะ ค่อยๆ พูดนะ ค่อยๆเจรจา รวมถึงถ้าเกิดว่าคุณมีเกณฑ์การเดินทางค่ะ ในช่วงสัปดาห์ที่2นะ เพราะตัวเราตกอริก็คือแบบเราไม่ได้อยู่กับที่อยู่แล้วนะ ต้องออกไปนู่นไปนี่ไปเหนื่อยนะคะ การเดินทางคุณต้องระวังเรื่องของรถนะคะ เพราะว่าอังคารมาจากคำว่าพันธุรถเรือเครื่องบิน หรือสถานที่ที่เราเข้าไปอยู่นะคะ เจอดาวคู่ศัตรูหมดเลยอังคารเจออาทิตย์อังคารเจอพุธนะเดี๋ยวไฟตกเดี๋ยวแอร์เสียเดี๋ยวยางรั่ว เดี๋ยวหม้อน้ำ ร้อนอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าตรวจนะสภาพของรถนะคะหรือพาหนะที่เรากำลังจะเดินทาง ด้วยนะในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ติดตามเรื่องเด่นในสัปดาห์ต่อไปในคลิปหน้า หรือฟังคลิปทำนายรายเดือนที่ท้ายคลิปนี้ค่ะ